จะขึ้นหลักสี่ล้านได้หรือเปล่า ไอ้เย็ดเค กูนึกว่าจะเบากว่านี้เยอะโอเค defense ประมาณนี้นะ สองแสนแปดหมื่น นะ support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ link full นะครับผมนะเจ็ดล้านเก้าจะแปดล้านอยู่แล้ว เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะเมื่อกี้ เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวตัวละครของโกคูซูเปอร์ไซย่าสี่ Full Power อี ซี เอ นั่นเองนะครับผมฟังไม่ผิดเลยครับผมตัวละครตัวนี้ได้รับการ อี ซี เอ เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าจะเป็นเฉพาะของเซิร์ฟเวอร์ จี บี นะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ จี บี Exclusive จะบอกว่า Exclusive มันก็ยังไงอยู่คือมันคือเซิร์ฟ จี บี จะได้ อี ซี เอ ก่อนนะครับก็คือเป็นข่าวที่ว่า เป็นประกาศของเกม Dokkanbattle เซิร์ฟเราที่ว่าเอ่อ คุณโคโตจะบอกว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ จี บี ซึ่งจะเป็นซึ่งจะเป็นสิ่งที่เข้ามาก่อนเซิร์ฟเวอร์ Japan ด้วยซึ่งนั่นจะหมายความว่าไอ้นี่แหละก็คือ Goku สี่ Full Power อี ซี เอ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan ยังไม่ได้ อี ซี เอ เลยนี่คือการ ได้ อี ซี เอ ครั้งแรกของเขานะครับซึ่งผมแบบ ผมผมโคตรว้าวเลย <laughs> ตื่นมาแม่งเพื่อนส่งรูปให้ดูโกคูสี่ได้ อี ซี เอ แล้วโอ้โหกูนี่รีบกูนี่รีบตื่นมันล้างหน้าแปรงฟันอัดคลิปเลยครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าหลังได้ อี ซี เอ เนี่ยมันเก่งขึ้นยังไงบ้างนะครับผมแต่บอกก่อนว่าผมไม่ได้มีการปลดดาวรุ่งหรืออะไรผมได้แค่หนึ่งเส้นทางนะตรงนี้รู้สึกว่าได้มาน้อยมากๆเลยมีแค่หนึ่งเส้นทางนะครับแต่ว่าลิงก์ก็ยัง ลิงก์ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็เวลแปดขึ้นไปแล้วนะเวลแปดเวลเก้าเวลสิบแล้วก็ถือว่าใกล้จะเต็มแล้วแหละนะแต่ยังไม่เต็มทันทีนะเออซึ่งนะด่าน เอ ซี เอ มาเรียบร้อยแล้วพร้อมกับ แอล อาร์ สี่ปีเลยมาพร้อมกันเลยนะครับสองด่าน ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจะมาทำการแปลความสามารถกันเลยดีกว่านะครับผมนะเริ่มจากความสามารถผู้นำของ Goku สี่ Full Power หลัง อี ซี เอ ก็จะนำให้กับทีม Full Power นะครับคีย์บวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำให้กับสีเขียวแยกสีเขียวตัวดีนะสีเขียวตัวดีคีย์บวกสามแล้วทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ส่วนเรื่องของท่าไม้ตายนะครับหลัง อี ซี เอ เป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ขึ้นมาแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ลดเกราะศัตรูแบบ Massively Lower Defense เหมือนเดิมนะครับผมนะเพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้มี buff ในการเพิ่ม เอ ที เค Defense มาให้จากไม้ตายมีแค่ buff ลด Defense แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแหละแต่ว่าพอ อี ซี เอ ก็คือเพิ่ม buff โจมตี buff ป้องกันมาขึ้นด้วยนะครับต่อการตีไม้ตายหนึ่งครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะต่อไปนะครับความสามารถ Passive Skill นะครับผม Passive อย่างแรกจะมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะแล้วก็จะมีการบวก เอ ที เค Defense นะครับสูงสุดบวกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันจะบวกต่อ ต่อเลือดของเราที่มีอยู่นะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งบวกเยอะบวกสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งก็ยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผมอะไรอย่างนั้นดังนั้นก็คือโกคูสี่ตัวนี้เนี่ย เวลาเปิด turn มาเลยเนี่ยแบบเปิดมาเลือดเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆเพราะว่ายิ่งเลือดเต็มมันยิ่งแรงนะครับผมนะแล้วความสามารถที่สามก็คือจะมีการให้คิบวกสามนะครับแล้วก็ เอ ที เค Defense บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครในทีมใน turn ของเราเนี่ยตัวละครใน turn เดียวกันเนี่ยเป็นตัวละคร super class หรือว่าตัวละครฝ่ายตัวดีทั้งหมดเลยนะก็คือเล่นกับตัวละครตัวดีใน turn เนี่ยแบบตัวละครดีทั้งหมดนะไม่มีตัวละครตัวร้ายมาเอี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะได้ เอ ที เค Defense เพิ่ม ห้าสิบเก้า แล้วก็คีบวกสามก็จะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับเป็นความสามารถที่เป็นเสน่ห์ของพวกร่างสี่และก็คือความสามารถในการเคาน์เตอร์ไม้ตายนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะจะมีโอกาสในการเคาน์เตอร์ไม้ตายที่ medium chance เหมือนเดิมโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็คิดว่าได้เคาน์เตอร์เมื่อไหร่ก็แรงขึ้นเยอะเนาะเพราะมันได้ อี ซี เอ ก็เปอร์เซ็นต์ในการบวก เอ ที เค ต่างๆจะมากขึ้น damage น่าจะแรงขึ้นจากการเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผมส่วนความสามารถต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นความสามารถสุดท้ายและก็คือความสามารถในการ ส่องท่าไม้ตายนะ โกคูสีนี้สามารถส่องท่าไม้ตายได้ซึ่งเป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดในเกมนะครับแต่ว่ามันจะส่องไม้ตายได้ก็ต่อเมื่อมีตัวละคร cat full power อีกตัวละครหนึ่งนะครับโจมตีใน turn เดียวกันแล้วเราต้องมีเลือดที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าถึงสามารถส่องได้เออเลือดมากกว่า ห้าสิบเก้า ส่องไม่ได้ต้องเลือดต่ำ ซึ่งตรงนี้แหละมันเลยมันเลยทำให้ผมคิดว่าเออเหมือนจะดีอยู่แล้วเกือบจะดีแล้วที่ว่ามีเอฟเฟกต์ในการส่องไม้ตายแต่เงื่อนไขแอบทำยากไปหน่อยเพราะหนึ่งอ่ะต้องมีตัวละคร full power ของตัวเพื่อนด้วยอีกตัวหนึ่งใน turn นะครับแล้วก็สองคือเราต้องเลือดต่ำถ้าเราเลือดไม่ต่ำเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสได้ใช้ไหมผมว่ามีโอกาสได้ใช้ ด้วยความที่ว่ามันยังเลือดต่ำไม่ถึงขั้นแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนบีโต้อะไรเงี้ยไอบีโต้ฟ้าอันนี้คือมันขอแค่เลือดต่ำกว่า เอ่อ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบปิมปิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะมันก็อาจจะได้ใช้งานได้บ้างแหละเพราะว่าเราเล่นในพวกด่านยากๆเนี่ยเรามีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะโดนไม้ตายเข้ามาแล้วเลือดต่ำสูงพอเราเลือดต่ำเมื่อไหร่แล้วโกคูนี้โผล่มาพร้อมกับตัวละคร full power ใน turn เนี่ยมันจะสามารถส่องไม้ตายได้เลย แต่จริงๆผมเสียดายที่ว่าต้องมีตัวละครเพื่อน full power ด้วยอ่ะแบบเลือดต่ำอย่างเดียวไม่พอเหรอแค่เลือดต่ำอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งเออต้องมีตัวละคร full power ในทีมอีกใน turn อีกก็เลยคิดว่า เอ่อเหมือนจะใช้งานได้แอบยากไปหน่อยแต่ก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้งานบ้างแหละคิดว่านะอืม ซึ่งนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Goku สี่ อี ซี เอ นะครับ Goku สี่ Full Power นะก็น่าจะเก่งขึ้นเยอะนะเหมือนจะเพิ่มมาน้อยแต่ว่าไม่จริงๆโอ้โหแค่จากการเพิ่ม stat damage ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะแล้วล่ะจากตอนแรกผมมีแค่ หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ อี ซี เอ เสร็จเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน เลย และมีการเพิ่มจากไม้ตายด้วยนะครับ เอ ที เค Defense เพิ่ม passive เพิ่ม buff ต่างๆเพิ่มน่าจะแรงขึ้นเยอะนะครับนะซึ่งผมใส่ skill off เป็นอันนี้นะบวก เอ ที เค ให้นะครับก็เลยจะได้ เอ ที เค เยอะหน่อยนะครับส่วนเรื่องการอัพเส้นทางนะครับไป critical โลดๆเลยครับผมตัวนี้ต้อง critical นะครับเพื่อ damage ที่เต็มที่ของเขาเพราะดูทรงเนี่ย damage แรงแน่ๆบอกเลยว่า damage แรงแน่นอนนะครับดังนั้นไปเน้นคีแล้วเบิ้ลตามดีกว่านะครับผมส่วนทีมก็เยอะนะครับผมเอาเรื่องเหมือนกันก็เล่นกับพวกร่างสี่หรือว่าพวก จี ที Hero อะไรแบบนั้นน่าจะได้น่าจะ work ดีนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Goku4 Full Power นะครับน่าสนใจมากนะอดใจไม่ไหวแล้วไปลองเล่นดีกว่า เอาเลยครับมาเดี๋ยวมาลอง test กันในทีมของพวก จี ที Hero แหละนะแต่บอกกันว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ เหมือนว่ายังไม่ได้หลีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก 7 ปีนะเพราะว่า 7 ปีมันจะนำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่ติดในขัดพลังขึ้นเต่า ซึ่งต้องบอกว่าตัวของ Goku4 Full Power เนี่ยไม่ได้ติดในขัดพลังขึ้นเต่านะครับผมก็เลยไม่ติดนะครับผม อันนี้ผมขอรีเกมแป๊บนึงเพราะว่ามันเป็นโผล่ phase สามไปโผล่ turn สามแล้วมันเสียเวลาขอขอเริ่มเล่นใหม่แล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ มารอบนี้โผล่มา turn ที่เท่าไหร่โอเคแล้วนี้โผล่มา turn แรกแล้วโผล่มา turn ดีด้วย โผล่มากับคู่ลิงของเขานะครับก็คือ Goku4 สีแดงนั่นเองนะฮะ Goku4 สองปี อี ซี เอ นะครับผมนะ เป็นคู่ลิงที่ดีสุดแล้วมั้งคิดว่านะ ได้หกลิงอ่ะเอาง่ายๆนี่ดูเต็มเลย <laughs> ลิงลิงเต็มเลยถ้าอยู่ช่องกลางได้ลิงเต็มนะครับผมนะก็มา เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะอาจจะให้ Goku4 สีแดงตีไปก่อนเพราะว่าเล่นช่องกลางโกสี่ full power จะได้เก่งเต็มที่นะครับโอเคโอ้โห นี่คือการแตะครั้งแรกของประวัติศาสตร์โลกเลยเนี่ย นี่ <laughs> คือวันแรกที่แบบว่าทุกคนทุกคนสามารถลอง test ได้นะครับนะและเป็นพิเศษเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ จี บี ด้วยเลยตื่นเต้นเป็นพิเศษมากๆ defense นะครับผม สองแสนห้าหมื่น ตั้งต้นโอ้โห ผมปลดแค่หนึ่งเส้นทางนะผู้ชม นี่ถือว่าถึกขึ้นมาเยอะมากๆเลยคือแค่ตั้งต้นคือ สองแสนห้าหมื่น นะแต่ก็นะอย่างที่บอกไปครับยิ่งเลือดเต็มมันยิ่งถึกแล้วก็แรงด้วยไงคือเราเปิดมาตอนเลือดเต็มมันก็เลยแรงเลยถึกนะครับแต่ว่าพอเราเลือดต่ำเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะบางลงแล้วก็ถึกแล้วก็ damage น้อยลงนะครับ สองแสนห้าหมื่น defense ตั้งต้นนะครับตีเสร็จเพิ่ม defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วย ก็น่าขึ้นหลัก สามแสน ได้อยู่นะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีตัด damage หรืออะไรดังนั้นก็พยายามดูดีว่ารับไหวไหมบางจังหวะนะครับอืมนะ มา damage จะเท่าไหร่โอ้โหไม่ได้โชว์ damage Goku สีแดงเคาน์เตอร์ไอ้ห่า จบเลย ตัวเก่าแย่งผลงานซะงั้นจะได้โชว์อยู่แล้ว เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้รอบนี้กูให้ไปยิงไปยิงดักหน้าเลยแล้วกันเดี๋ยวแม่งไม่ติดเดี๋ยวแม่งฆ่าตายก่อนงี้เลยนะโอเค นะแต่ว่าจะเสียลิงก์เมื่อกี้ไปลิงก์หนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรได้อยู่ ฟึบ แล้วก็เก็บบอลตามสีขึ้นมาฟึบโอเค defense ก็สองแสนตกลงมาละสองแสนสี่แล้วเหรอ น่าจะเป็นเพราะว่ามันหักทีละเปอร์เซ็นต์เนาะแบบหักมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยจากการที่เราเสียเลือดไปประมาณ มันก็เสียไม่เยอะแต่มันก็นับเป็นเปอร์เซ็นต์ป่ะไม่รู้อ่ะเมื่อกี้โดนตีไปอยู่นะ <laughs> อาจจะเสียประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมัน defense ต่ำกว่านี้มาสักแบบสองร้อยสามร้อยอย่างงี้ป่ะ <laughs> นะก็เดี๋ยวมาลองดู damage รอบนี้เป็นยังไงนะครับผมนะ จะขึ้นหลักสี่ล้านได้หรือเปล่า ไอ้เย็ดเค กูนึกว่าจะเบากว่านี้เยอะแม่งแรงเกินคาดไอ้ เจ็ดล้านเลยเหรอ เจ็ดล้านเลยเหรอพี่ ไม่มี support ช่วยเนี่ยแล้วผมปลดแค่หนึ่งทางนะเนี่ย ไม่แน่ถ้าเกิดว่าคุณอัพดาวลุงหรือว่ามี rotation สวยๆกว่านี้นะ แม่งอาจจะ easy สิบล้าน turn แรกเหมือน Goku4 แอล อาร์ สี่ปีป่ะวะ จากสภาพน่าใช่แน่ๆเนี่ยดูจากทรงดูมันทำดิ เจ็ดล้าน โอ้ my god อย่างนี้คือการันตีเลยว่าต้องอัพ critical นำให้เขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวรีดความสามารถไม่เต็มที่นะฮะ ตีแรงขนาดนี้ต้องอัพ critical นะครับผมนะอย่าไปอัพสิ่งอื่นใดนะครับผมอัพคินะครับจังหวะนี้ต้องอัพคิแล้วล่ะ ดูมันตีสิ ดูมันทำสิ ดูตัวเลข damage นั่นสิเจ็ดล้าน <laughs> เจ็ดล้านกับ defense หลักสองแสนกว่าถ้าเลือดเต็มอ่ะนะถ้าเลือดเต็มก็ตีประมาณนี้เลยตีประมาณนี้ defense ประมาณสองแสนกว่าโอ้โหใช้ได้ ดูดีขึ้นเยอะมากเลยเมื่อก่อนโคตรบาง ตอนนี้ defense ขึ้นหลักสองแสนได้แล้วครับแบบเปิดมาเลือดเต็ม turn แรกเนาะอืม แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องที่ว่าเลือดต่ำมันจะยิ่งอ่อนลงนะฮะ อืม ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ว่าเปิดมามัน full power ไปเลยเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ ที่แบบ damage น่าจะแรงเท่า แอล อาร์ เทียบเทียบเท่าได้เลยนะเพราะมัน damage มันดีดไปไกลจัดเลย แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่ไม่ใช่ว่าแบบจะแรงอะไรถาวรนะครับถ้าเลือดต่ำก็จบอะเลือดต่ำก็ damage เบาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับนะมันไม่เหมือนสี่ปี แอล อาร์ ที่ว่าสี่ปี แอล อาร์ มันมันแรงไงก็เลยแรงงั้นไปเลยไม่ได้มีเงื่อนไขในการลด เอ ที เค ตัวเองหรืออะไรแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัว ที ยู อาร์ นะนั่นเป็น แอล อาร์ สี่ปีอ่ะเป็นถึงขั้น แอล อาร์ ไง มันจะมาเทียบกันก็ไม่ได้อยู่แต่ว่าไอ้ damage ของตัวนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้กากเลย ตัว ที ยู อาร์ damage ขึ้นหลักเจ็ดล้านอะไรอย่างนี้ได้ผมปลดแค่หนึ่งทางอะขอย้ำเลยนะผมปลดแค่หนึ่งทางเท่านั้นนะ เออ ทำเป็นเล่นไปนะ หนึ่งทางก็เฟี้ยวได้นะครับผมนะ เนี่ยเจ็ดล้าน <laughs> ตีเจ็ดล้าน no support อ่ะมีแต่คู่ลิงก์อ่ะเจ็ดล้านอ่ะ ถ้าคีเมื่อไหร่นะมึงเอ้ยเจ็ดล้านแล้วคีนะมึงเอ้ย เจ็ดล้าน damage ลด defense ศัตรูแบบ massively lower defense ซะด้วยฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยฮะ โหดมากเลย บอกเลยว่าโหดจัดเลยฮะโอ้โห damage โคตรแรง ที ยู อาร์ ที่แบบ damage แรงมากจริง เดี๋ยว turn หน้าได้รู้แน่ว่ามี support มาคอยช่วยเนี่ย มันจะ damage พาดีดไปไกลกว่าเดิมขนาดไหน จำไว้นะครับ damage แต่ไม่มี support แต่เลือดเต็มเจ็ดล้านคราวนี้ turn หน้าเดี๋ยวมาลองดูว่า damage แบบมี support และเลือดเต็มเนี่ยจากเจ็ดล้านจะเด้งไปเท่าไหร่เออมาดูกัน โอ้โห มันต้องลิงก์ช่องกลางให้ลิงก์แชร์เต็มที่ด้วยงั้นลิงก์ช่องกลางไปเลยเพื่อน defense สองแสนแปดเกือบสามแสนตีไม่ตายเสร็จสามแสนแน่ๆถ้ามันตีรอบแรกแล้วเจ็ดล้านกว่าเงี้ยแบบไม่น่าเจ็ดล้านกว่าน่าแปดล้าน up ได้ผมคิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าผมโชคดีนะติดเบิ้ลเพิ่มอ่ะ มันจะ damage ดีดไปอีกขั้นหนึ่งอีกดีดและถึกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับถ้ามันได้เบิ้ลมันจะอะไรมันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยมันจะเป็น super turn นะฮะถ้าเบิ้ลนะฮะ แต่จริงเบิ้ลขึ้นมันเก่งก็จริงแต่ว่าเหมือนเดิมครับแนะนำอัพ critical นำ ถ้ามันติดเบิ้ลถือว่าเป็นของแถมแล้วกันถือว่าเป็นของแถมในการเก่งขึ้นแบบพิเศษเฉพาะ turn นั้นอะไรเงี้ยนะโอเค defense ประมาณนี้นะ สองแสนแปดหมื่น นะ support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ link full นะครับผมนะ มาลองดูกันมาลองดูกันนะ โกคูสี่สองปีก็เจ็ดล้านแหละครับผม ถ้าโกคูสี่สองปีเจ็ดล้านแล้วโกคูสี่ power จะเท่าไหร่เจ็ดล้านเก้าจะแปดล้านอยู่แล้วเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะเมื่อกี้ แปดล้านเลยดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่คิฮะ อยากเห็นมันตีคิมากเลยไม่ใช่อะไร แรงมากฮะจริง เกือบแปดล้านแต่ไม่ถึงนะเออประมาณเจ็ดล้านเก้าครับ ตรงนี้ไม่ได้บวก เอ ที เค หลังตีไม่ตายหรืออะไรเหมือนโกคูสี่อ่ะเหมือนโกคูสีแดงอ่ะมันเป็นการบวกแบบเป็นการบวกให้ใน turn อีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้นี่แล้วเลือดต่ำแล้วเลือดโคตรต่ำเลยด้วยโอ้โหเลือดยังต่ำเลยแม่ง พอเลือดต่ำเมื่อไหร่มึงเอ้ยน่าจะน่าจะอ่อนลงมาเยอะเลยครับเรื่องพลังโจมตีเนาะ ก็เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันพยายามเก็บฮิวขึ้นมา เอา ฮิวขึ้นมาให้ก่อนเดี๋ยวมันต่ำเกินไปคิดว่าพอเลือดต่ำเมื่อไหร่ก็โอ้โห อืมเดี๋ยวมาลองตัดสินดูว่าพอมันเลือดต่ำมันตกมาเท่าไหร่นะ คิดว่าคิดว่า นี่คือเป็นจุดข้อเสียของมัน มันก็แรงจริงแหละแต่ผมว่า คือ passive ผมไม่ชอบตรงว่าไอ้ passive เลือดต่ำอะไรไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะมัน คือการเล่นในเกมยากๆอ่ะมันต้องเลือดต่ำอยู่แล้วเพราะมันต้องสู้กับตัวละครที่มันโหดๆอ่ะนะ ยังไงก็ต้องเลือดต่ำเว้ย ดังนั้นการที่มัน nerf ตัวเองแบบนี้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ผมคิดว่าแบบ บวก เอ ที เค ถาวรไปเลยไม่ได้เหรออะไรเงี้ยต้องเลือดต่ำแล้วค่อยแล้วค่อยอ่อนลง นะตัวละครที่มีจุดอ่อนแบบจุดอ่อนอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบครับผมยอมมีจุดอ่อนแบบว่าเออ เอ่อต้องตีแม้ตายไปก่อนแล้วค่อยถึกอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือมันก็แบบมันก็ยังไงอยู่อะ อย่างโกคูสี่สองปีอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเลือดต่ำหรืออะไรเลยมัน damage แรงก็แรงไปเลยครับไม่ต้องรอจังหวะอย่างงู้นอย่างนี้แรงเปิดไงก็แรงเปิดอย่างนั้นไปเลยเนาะ อืม แต่ว่า คือถ้าพูดในฐานะที่ว่า turn one damage ใครแรงสุดเนี่ยโกคูสี่ full power แน่นอน turn แรก damage แม่งดีดแน่ๆ damage แม่งแรงสุดในตี้แล้วมั้ง <laughs> ในในตัวละคร ที ยู อาร์ อี ซี เอ นะครับผมนะ ปลดถึงทางได้ขนาดนี้นะ ถ้าปลดแบบมากกว่านี้จะได้ขนาดไหนกันเชียว โอเคอันนี้ผมต้องใช้เทียมกันนะ อันนี้แล้วกันผีก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะรอให้ปังพึ่งวนมา turn หน้า ผมจะเก็บปังพึ่งไว้ใช้นั่นอ่ะ เอ่อเรียกไงวะ ไอ้ Active Skill เออเอาไว้ buff นะครับแต่ว่าแต่ว่าอยาก แต่ว่าอยากจะใช้ buff ตอนที่ว่า Goku4 Full Power ได้ buff เต็มที่ซะมากกว่าก็คือใช้ตอนเลือดเต็มนะ อืม ก็เดี๋ยวมาลองดู นะ ผมไม่รู้ว่ารอบนี้ damage ของ Goku4 Full Power จะตกมาประมาณเท่าไหร่นะ จากเลือดเต็มประมาณเจ็ดล้านถ้าเลือดไม่เต็มตอนนี้ผมเลือดประมาณเหลือประมาณครึ่งหลอดได้อะ ก็น่ามาหลักห้าล้านอย่างนี้ปะหกล้านห้าเอ้ยยังแรงอยู่นะ ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะหกล้านห้ายังแรงอยู่นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เบาลงไปถึงหลักสี่ล้านก็โอเคแล้วนะติดเบิ้ลธรรมดาล้านสอง แม่งเอ้ยเบิ้ลธรรมดาซะงั้นเลย แต่เบิ้ลธรรมดาล้านสองนี่คือเป็นที่การันตีเลยว่าถ้ามันติดเบิ้ลไม่ตายก็แรงขึ้นเยอะนะครับ แบบตอนแรกก็ตีประมาณหกล้านห้าใช่ไหมพอติดเบิ้ลไม้ตายเมื่อไหร่ก็น่าขึ้นหลักเจ็ดล้านอย่างนี้ได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่น่าจะประมาณนั้นแหละนะคิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Goku4 defense เยอะกว่า Goku4 สีแดงนะ Goku4 power เนี่ยเอาไปแทงกันแล้วกันจังหวะนี้ มาสิ Goku4 หมัดมังกรปะทะ Goku4 หมัดมังกร ไม่อยากเชื่อผมจะเห็นภาพนี้ภาพที่ว่าผมเอา Goku4 full power มาลงเล่นด่านหมัดมังกรของโกคู จี ที Edition เนี่ย ปกตินี่ไม่ไหวนะรับตีนไม่ไหวแน่ๆฮะ เจ็ดล้านเหมือนเดิมนะครับผม damage ประมาณนี้เลยครับตอนเลือดเต็มเหมือนเดิมเลยเป๊ะๆคินั่นไงคิเมื่อไหร่แล้วมึงแรงแน่ๆสามารถทำให้ Goku4 full power เลือดหายไปได้สองหลอดเกือบสองหลอดนะเมื่อกี้ ถือว่าแรงนะครับ อย่างที่บอกไปอะคิเมื่อไหร่อะระเบิดแน่ๆ damage ขนาดนี้เนี่ยคิเมื่อไหร่เนี่ยแรงแน่นอนนะครับผมเอาละครับอันนี้ผมมาลองเล่นใหม่นะครับเพื่อจะเอา active ปังไม่ใช่อะไรผมอยากเห็นว่าถ้าปังกด active ช่วยอ่ะมันจะแรงขึ้นมาขนาดไหนเฉยๆไม่ใช่อะไรเลย นะแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าอยากเห็นด้วยเช่นกันนะงั้นก็จัดไปครับ นะแต่บอกก่อนว่าตอนนี้ผมเลือด ผมเลือดเมื่อกี้ผมเลือดผมเลือดไม่เต็มหลอดนะก็อาจจะทำให้ damage ของ Goku4 เนี่ย มันจะเบามากว่านี้ลงมาหน่อยนึงแต่คงไม่ได้ห่างกันมากนะครับเพราะมันห่างกันไม่กี่ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งตอนนั้นนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า พอมีปังมาช่วยกด Active buff พลังโจมตีก้อนใหญ่เนี่ย damage ของ Goku4 Full Power จะดีดไปไกลขนาดไหนนะครับอย่าฆ่าตายก่อนนะโอเคสวย เก้าล้านสี่ Let's go มาที่เต็มไปด้วยความหวัง Dragon Fist ไม่ตายไอ้ห่าเล่นจริงหนึ่งโอ้ย ไม่ขี้อ่ะ ไม่ขี้ไง นะถ้าเมื่อกี้ผมติดเบิ้ลไม้ตายเมื่อไหร่แล้วก็น่าจะขึ้นหลักสิบล้านได้เลยสิบล้านกว่าประมาณแบบสิบเอ็ดล้านไม่รู้ถึงไม่น่าถึงนะน่าสิบล้านกว่าๆนะฮะถ้าติดเบิ้ลนะฮะ แรงจัด นั่นแหละ พอมีบัฟมาช่วยกด active เมื่อไหร่ก็แรงขึ้นเยอะ นะครับนะ งั้นก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปของ Goku สี่ อี ซี เอ Full Power เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งขึ้นมาเยอะนะครับ ในแง่ damage นะ แต่ว่าผมผมผมไม่ชอบอย่างหนึ่ง เอฟเฟกต์ในการส่องไม้ตาย ผมว่าคิดว่ามันทำยากไปหน่อย มันต้องเล่นในทีมมันเอง ก็คือ การจะดึงความสามารถ damage ออกมาเต็มที่ต้องเล่นในพวกทีม ที ดี Hero พวกทีมล่างสี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวละครเนี้ยมันต้องเล่นกับทีม Full Power เพื่อส่องไม้ตาย มันก็เลยอาจจะดูขัดกันไปหน่อย แล้วก็ไอความสามารถในการยิ่งเลือดเยอะยิ่งเก่งเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ มัน มันทำให้ตัวนี้มันอ่อนลงได้ในแง่ damage ก็ตรงนี้แหละครับ ก็ตรงที่ว่าเวลาเราเลือดน้อยนะครับ อืม เลือดน้อยเมื่อไหร่ก็จะอ่อนลงอะไรแบบนี้ก็ดีขึ้นแหละนะ ก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดเสียกันไปครับ Goku สี่ Full Power ตรงนี้นะครับ จุดเสียคือยิ่งเลือดน้อยยิ่งจะอ่อนลง แต่ต้องบอกว่ามันอ่อนลงมันก็อ่อนลงไม่ได้เยอะขนาดนั้น damage ก็ยังคงทำหลักห้าล้านหกล้านได้อยู่นะ ถึงแม้จะเลือดต่ำลงมาครึ่งหลอดก็ตามก็ยังคงแรง นะที่แน่เสน่ห์หลักความแรงของมันคือเป็นหนึ่งใน ที ยู อาร์ อี ซี เอ ที่แรงมากๆครับ แบบเปิดมาคืนแรกปาไปเจ็ดล้านนี่ผมอึ้งเลย งั้นก็คือแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของ Goku สี่ Full Power อี ซี เอ มาลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะสำหรับผมเนี่ยผมให้คะแนนสักแปดเต็มสิบแล้วกันนะแปดเต็มสิบถือว่าใช้งานได้อยู่นะใช้งานได้ดีอยู่นะเป็นที่แน่คือเป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่สามารถเข้าทีม จี ที Hero อะไรพวกนี้ได้แล้วนะเพราะมันชื่อไม่ซ้ำใครเลยนะเป็น Goku สี่ Full Power ตัวละครเดียวในเกมเท่านั้นนะเออนั่นแหละนะก็เก่งมากนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บาย